มาใช้เก่ง
มาทุกมือนะ
หากนมามือนี้ มาแลนวะเนี่ย
แล่นย่างเนี่ยหากระวอมมือเดียวนี่แหละ
โอ้ ก็ใส่เกือบแตะนะ
เมื่อในเฮ็ดอย่างเรื่องหากระวอมมือเดียว
โอ้พี่น้องเนี่ย เขาเจ้าปลูกผัก ผักออร์แกนิก ผักกาดตีนหมี
ออกกันนิด
ปลูกขายส่งตลาดไชสมบูรณ์ ผักกะหล่ำเนาะ เขาเจ้าบ่เห็น เขาปลูกกะหล่ำดอกเนาะ
บอกเขาพูดพูด
กะหล่ำดอกเนี่ย คักสุดแหละ โอ้ยใส่เสาไฟด้วย เนาะ
ไป
ซีเมนต์โซลาร์เซลล์เนาะ เห็ดแนวนี้นะ โอ้ เชื่อเจ็บขาเลยไหม
หลาย เสียสมบูรณ์ แต่บ่มีคนเอาเนาะ
เขาเจ้าบูเอาที่
เสียงพวกแม่น เสียงพวกเขาเอา เอาค่าย
เป็นเดินเป็นเดินเนาะ ไปเชียงกวางสุด คือพูดนั่นนี่มีแล้วเป็นเดินไปเลย เห็ดละ
เปิดผู้นี่เฮ็ดไฟเลย
คืออันยังก็ ด่างนกแอ่นสิวะ คือด่างคายวะ
ค่าย นี่
ถึงบ่30 นาทีเขาเล่นไป บ่ถึงเนาะ
บอกเล่นเลยจะบอกเฮ้ย
เนี่ยทำเจ้านุวงศ์เด้อพี่น้องเอ้ย ภารกิจ แล่นจากตัวเมือง หาถ้ำเจ้าอนุวงศ์เนาะ มาแล่นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนแรกเนาะ บ่ติ่งแล่นทุกมื้อดอก หรืออยากมาแล่นก็มาแล่นนำบ่ติ่งได้ โอ้เมื่อย อิหยังคือว่าการเงิน บางอย่างนี่ศึกษาบางอย่าง
ประมาณนะจริงอนามัย
อนามัยวะ
โอ้เขาซีดเลยได้แบบนี้ เมื่อกี้เฮ็ดปักเขายกย้ายไป ย้ายไปย้ายมัน
ปักใส่แล้วเนาะ
ซีดเลย แล้วปักหลัก จับย้ายไปจาก10 เมตรนี่เขาก็เลยก็
บอกกันบ่ได้อีกเนาะ
ตอนนี้หมา งั้น พุ่มนั่นตึบตึบเลยว่า จับย้ายเวียดเดี๋ยวมันพุ่มนี่ก็
อิหยังตัวนี้ การเงินโอ้ว่าซะนี่
ตอนนี้
กลับไป โอ้ยน้อย
มาได้เหือแล้ว แต่ว่าฮ้อนนี่ก็แล่นได้ดีเลย
แม่น
มันคล่องดีเลยอ้อดีเลย
มันเหือออกแล้วมันคือว่ามันนี่ อันนั้นนะมันมีแห้งนะ คันหนาวนี่โอ้
เอาแล้วมา
แล่นจะได้ก็คือเก่า
ฮอตแถวนี้มัน โยแล้วนี้มาฮอตแถวนี้ สบาย
เคลื่อนไหวสานะยามหนาว เหาะเนี่ยสบาย
กลับ
กสิกรรม
ปกโซ
อ๋อคือลืมแล้ว
อย่างกสิกรรมมันที่บอก
แยกแล้ว
ก็เฮ็ดปกสถึงมัน ให้กสิกรรม สอบมาแล้วปกส
ไปบ่พี่น้องไว้บ่ หามเจ้าอนุวงศ์เฮา
ไปกันที่ละ
บางอย่างสิผู้ที่เก่า
9 นาที
เออ
ประมาณ10 ปลายนาทีแล้วเนาะ ลุกขั้วมาเนาะ
เห็นแล้ว โอ้เดี๋ยว เข้าใส่เลย โซลาร์เซลล์
เริ่มติดตั้ง
แจงแท้บัดนี้ โอ้
ตอนแรกมันกระเทือนเลยนะ
ถือว่าเห็นไว้เติบพี่น้อง โซลาร์เซลล์ ที่สายน้ำจั้ง
จัง
ติดตั้งไว้ก็ดีเลย โอ้จะหน่อยก็มีคนเข้ามา ตั้งเฮือนใช่แล้วนะ เจ้าของเราบ่อยากให้เขาตั้งนะ เนาะ อยากให้มันเป็นแนวนี้เลยนะจะงามนะ มันจะแบบธรรมศาสตร์ คันตั้งเฮือนตั้งยังเคยแล้วมันแล่นกับบ่คัก
ตั้งเงื่อนก็ตั้งประคองน้ำแล้ว
บัดเฮาแล่นเฮายังกับแบบรถใกล้ไปใกล้มากกับขี้ฝุ่น ครับบ่
ตั้งประคองน้ำแล้วคืออยู่เวียงแล้วคลองน้ำมันนะฮะบึง
เห็นนะ
ตั้งเงื่อน
บ่อันนี้เขาสิคุมกันได้อยู่ เพราะว่าน้ำประปาเขาก็เอาตัวนี้เด้ เพราะว่าคันมันเปื้อนแหละ บ่ได้น้ำประปามัน มีผลกระทบแล้วแหละ
เวียนอยู่จบกันได้ ขับไปอยู่มันทำมีแล้วนะเพื่อนเราเลย เพื่อนน้อย มันไหลเพื่อนน้อยกัน
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาลินต้นนะ มีโซลาร์เซลล์ข้างทางแล้ว เจ้าน้อยนี่มื้อวันจันทร์เนาะพี่น้อง มีงานแสดง อยู่ที่ถ้ำเจ้านุง เดี๋ยวบ่าวติ่งสิพามาเบิ่งอีก ก็จะแสดงศิลปะ จากกองทัพ
ฝากตัวครับ
ทหารเนาะ มาจากกระทรวงเนาะ เดี๋ยวบ่าวติ่งสิ
เป็นกระทรวง
มาเก็บภาพบรรยากาศให้ พี่ให้น้องเบิ่งเด้อ ตอนนี้เราเรียนฮอต ถ้ำเจ้านุงนะพี่น้องเอ้ย ใช้เวลานะ ในการแล่น10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> ยังยอทค
ไปไหนบ่เนี่ย ไปไหน
ตอนนี้ฮัน โซลาร์เซลล์นี่เพิ่นเฮ็ดมาฮอดนี่แล้ว แล้วเพิ่นสิเฮ็ดซื้อไว้พุ่นละทางเข้าไล่ ทางเข้าแลนมาพุ่นน่ะพี่น้อง เฮ็ดเบิดสองฝากเลยเนาะ โซลาร์เซลล์ก็สำบาย
เริ่มมุ่งเลย ไป ทำเป็นมุ่ง
สบายมันบ่ได้ใช้ บ่ได้เสียค่าไฟ เสาหนึ่งเท่าไหร่ แพงบ่เนาะ
โอ้แพง
ขัดไปเนาะมีเฮือนมีหยังนะ ติดตั้งนี่สบาย ใส่เสาเฮือน งามแล้วพี่น้องเอ้ยทับเจ้าหนูเดียวนี่
ติดกล้องวงจรไปเดี๋ยวมีจะที่กล้องวงจร
บ่มีดอก <laughs> ติดตั้งบ่ได้เขาลักถิ่ม
หมดแล้วกล้องวงจรใส่เพื่อคนรักนะ
เขาบ่ลักแล้วก็สิลักกองนำมันดิ
ว้าวมีคนเห็นเขาก็มา เป็นน้ำตา
คันนี้นี่เบิดปัญหา สิตัดสายไฟเห็นบ่ บ่มีสายไฟ <laughs> ก็สิเอาต้นไปเลย เอาเสาไปเลย
หันนอนหันลง
เฮ็ดแนวนี้ก็ดีกันพี่น้อง
หลักก็แพง
แต่เขาสิปีนลักเอาแผงโซลาร์เซลล์แล้วบัดนี้ โอ้แต่ว่าสิปีนได้บ่ เอาเบิ่ง
หันน็อตเลยแหละปีน
โอ้ 3-4 หันนี่ก็
หันน็อตล้มหมดแล้ว
ใช้เวลาหลายเติบก็
โอ้ย โจรจะไปยาวๆซะนี่นะ
บ่ เอามันก็คนเห็นเด้ความหมาย คันว่าสายไฟนี่เขายังว่า ตัดส่วนนั้นตัวนี้แล้วก็ดึงลากแล้วก็ไปเลย อันนี้สิ <laughs> เอาเสาลงอีก พอแล้วพี่น้องทำเจ้าอนุวงศ์
เหงื่อแตกก็
ใช้เวลา เรียนมา10 กว่านาที โอ้ พอดีมืดพอดีค่ำ
งานนี้งานค่ำจริงเริ่มงานค่ำ ซับ
เนาะมีดินปลาไว้แถวนี้เนาะคักเลย ซื้อดินแถวนี้ เขาบ่ขายติ <laughs> เนาะ มันดินงามวันนี้เขาบ่ขายแล้ว
ใช่เดี๋ยวเขาก็รอให้มันขึ้นราคาอีกนิดนึงเดี๋ยว มันขึ้นราคาอีกเราหัวเดี๋ยวมันเจริญ
เจริญแท้
รอมันขึ้นราคาให้
แลนด์มาร์คใหญ่ที่สุดในแขวงไชสมบูรณ์
ลง
ฮู้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แล่นมาฮอดแล้วเนาะถ้ำเจ้าอนุวงศ์ ใช้เวลาไปแล่นบ่ดน แต่ว่าถ้ายางมากก็สิดนเติบ <laughs> เดี๋ยวนี้เพิ่นตั้นน้ำ เพิ่นคลองนะเพิ่นจกคลองน้ำออก ยามนี้เพิ่นสิดูดทรายเนาะ ดูดทราย เอาไปเฮ็ดอันนี้ละสิ่งก่อสร้าง
เที่ยวเดี๋ยวเขาว่าสายหลายเนี่ย
หลายเลย
ช่วงก่อนหนู
เฮ็ดทราย
ไล่มันจะพูดผม
ดินภูดิ <laughs> ดิน นั่น น้ำไหลแต่ภู
มีภูตัวนึงได้ทางกันเมื่อออกเมื่อเวียงทองเนี่ยมันมีภูตัวนั้นมีแต่ขี้ทรายเป็นแบบทรายลงมาเลยทราย
มัน ดินสไลด์
เที่ยวกายสั้นไทยนะ ภูขี้ทรายเลย
มันยามฝนมันบ่เจือนบ่เจือนเทือนติ
เจื้อนเหรอเจื้อนเหรอ
อยู่สันภูไสอันไหน
กายขั้นผู้ไทยมาเนี่ย
โอ้
ภูตอนนี้มันเป็นทรายเลย
นี่พี่น้องเขาจกเอาทรายเนาะ แต่ว่าทรายนี่ดูดคูปี้ คันบ่ดูดแล้วน้ำมันตื่น
โคนเป็นภู
เต็มเลยนะเต็มตะพังเลย มีแต่ทรายนะ แต่กี้บ่น่ะเบิ่งเลิกมันบ่อนเขากันน้ำ
เออเลิกก็มันทรายพวกนี้
เหมือนทรายมันโอนเขาโอนเขา แต่ว่าถ้าเขาเฮ็ดเขื่อนแนวเนี่ยก็สิบ่ ทรายก็สิบ่หลายบัดนี้ เพราะมันกันทรายไว้นะ
มันจะไปอยู่อ่างถึงนะ
มันสิไปอังอยู่เทิงนั้นบัดนี้
มันไปดูดอยู่อ่างถึงกันหน่อยอีกโดนปีนี้ดูดเอาเถอะ
ดูดอยู่เทิงเอาบัดนี้ มันคนบ่หลายเนาะ ป้ามาอ่านแล้วมันมีอัพซื่อพี่เนาะ แบบว่า คนในแขวงไชสมบูรณ์น้อยนะพี่น้องแล้วก็ เดินสาธารณะนี่มันจะใหญ่ มันก็เป็นลักษณะแบบ เงียบเนาะเงียบเหงาบ่คึกคืน มันจะแตกต่างกับอยู่เวียง
คนยังบ่มาลิ้นลายแท้
คืออยู่เวียงนี่เนาะคันว่าแรงมากบัดนี้โอ้คน
คนนิยมแท้
เขาจะเอาออกมาเล่นกีฬานะ เตะบ้านตีดอกบ่เนาะ ตีบ้าน
เขาจะ ประจำเลยเขาผู้เขามา เลาะลิ้นออกกำลังกาย
คันว่าสถานที่แบบนี้ไปตั้งอยู่เวียงโอ้คัก เอาเขาเสร็จยังอันนี้ คือว่ามีเสาขึ้น
คืออะไร
นี่ละ คือว่ามีเสาอันนี้ขึ้น
มันจะเป็นที่
เป็นแบบใดนี่ เฮ็ดเขื่อนบ่เฮ็ดแบบน้ำล้นบ่
เจือดไปลงนี้อีกนี่
งงเลยเนาะ
จะเทที่เท
อะไรจ้ะบ่
แล้วมันเจือดมา
แนวใดบ่ แสดงว่าบ่อนี้เขาเสร็จเป็นอ่างเลยติ
ใส่ดอกไฟใส่อย่างที่
หรือว่าบอลเขียนป้ายวะ ป้าย โอเคพี่น้องอันนี้คือบรรยากาศถ้ำจังนกในปัจจุบันเนาะ นี่บนอากาศใส่กัน
ถ้าเทลงมาลุ่มดีดิ เนาะ นี่มีตัวนั้นลงมาให้ดีเลยทางลุ่มนี่นะ ลัดไปให้อีกเลย
ไปกลับไปเลย ไปพี่น้องเหมาะตามเจ้าน่วงแล้วก็สิพากันกลับเนาะไป ใช้เวลาในการเดินทางมาประมาณเกือบฮอด20 นาทีเนาะพอดี20เลยนะ โอเคพอกันขี้หน้าพี่น้องมื้อนี้ตาขอตัวไปก่อน ขอตัวลาไปก่อนเนาะสบายดี